อยากใช้ชีวิตแบบคนบ้าเว้ย นี่คือเกม Maniac ครับ เกมที่ได้คุณได้เล่นเป็นคนบ้า คนคลั่ง คนที่ไม่ต้องแคร์หาอะไรทั้งนั้น อยากทำอะไรทำ อยากฆ่าคนฆ่า อยากขโมยรถขโมย แต่ว่าไม่ได้ส่งเสริมความรุนแรงนะครับ ตัวพี่นัทเนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยนมีเมตตา แต่ก็อยากจะแนะนำเกมนี้ไว้เพราะว่ามันเป็นเกมเบาสมองมาก ใครเคยเล่น GTA ภาค 1 ภาค 2 บ้าง ที่แบบว่ามันเป็นภาพแบบมุมมองบนลงล่างอะมองจากท้องฟ้าลงมาแล้วเราก็วิ่งไปทั่วๆเมือง ขโมยรถอะไรเงี้ย ต่อยคนอะไรเงี้ย เกมนี้เลยได้แรงบันดาลใจมาแล้วก็ทำเป็นแบบ roguelite ครับ ที่สำคัญคือมันทำแบบ roguelite เราเล่นได้ไม่มีวันเบื่อเลย ถ้าเป็น GTA ภาค 1 ภาค 2 เนี่ยเขาจะต้องพอเวลาเราทำความผิดมันจะมีดาวขึ้นมาเหมือนดาวตำรวจไล่จับอะยิ่งดาวเยอะยิ่งเจอหนัก ยิ่งเจอแบบทหารรถถังออกมาเนี่ยเกมนี้ไม่ต้องไปกลัวเรื่องดาว เราต้องทำให้ดาวเยอะที่สุด เราต้องอยู่ให้ได้ภายใน 20 นาทีเราจะรอด โอเคไหมแต่ถ้าไม่รอดเราก็เอาดาวไปอัปเกรดตัวเองต่อ เกมนี้สามารถปรับแบบ auto aim auto fire ได้ด้วยเอาต้องก็ได้ ลองดูก่อน มีเลือดไหมมีสิ ต้องเล่นแบบมีเลือดถึงจะสนุก นี่ครับ มัน generate map ให้เลย ตัวละครที่เราเล่นได้นะครับ Drunk Santa หรือว่าซันต้าขี้เมา เหมือนจะมีตัวที่ยังไม่ได้ปลดล็อกด้วยอีกหลายตัวเลยทีเดียว เงื่อนไขการปลดล็อกง่ายมากเลย ถ้าเราอยากเล่นเป็นตัวตลกโรคจิต เราต้องฆ่าเด็ก 35 คน เงื่อนไขใน การปลดล็อกตัวละครเหี้ยมาก ถ้าอยากจะเล่นเป็นคุณลุงคนนี้เหมือนจอห์นวิกคล้ายอยู่เหมือนกัน เราก็ต้องขโมยแท็กซี่ 30 คันหรือเปล่า หรือระเบิดแท็กซี่ 30 คันไม่แน่ใจ หรือถ้าอยากเล่นเป็นเด็กน้อย ต้องฆ่าเด็กทารก 18 คน อยากเล่นเป็นนักบินอวกาศ คุณต้องฆ่ามาเฟีย 45 คน อยากเล่นเป็นไส้กรอกก็ต้องทำลาย hot dog stand 18 อัน อ่ะเราเล่นเป็นซันต้าก่อนแล้วกันซันต้าเนี่ยจุดเด่นคือเลือดเยอะ แล้วก็ทนทานแรงกระแทกนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยวิ่งช้า แล้วก็ถือปืนไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ เป็นคนเมาตกงาน ไม่มีอะไรจะเสียชีวิตแม่งแย่จังวะ มันเหมือนมีภารกิจด้วยนะครับ ภารกิจแรกคือเอาชีวิตรอดให้ได้ 20 นาทีเพื่ออยู่ให้ถึงอะไรเนี่ย nuclear strike คือไปให้ถึงจุดที่เราจะเรียกนิวเคลียร์มาระเบิดเมืองได้ ภารกิจที่ 2 โดนฆ่าทิ้ง ภารกิจที่ 3 ให้ดื่ม piña colada กับสาวๆ แล้วก็มีอัปเกรดนู่นนี่นั่น แต่คือเรายังไม่มีเงินอัปเกรดไม่ได้หรอก เราไปเล่นกันเลยดีกว่า จะได้สัมผัสประสบการณ์การเป็นคนบ้ากัน ไปดูกัน คนบ้าเป็นไง มาแล้วว่ะ คุณโดดลงมาจากรถ รถพยาบาล มึงปล่อยกูหลุดมาได้ไงเนี่ย เออ เดี๋ยวดูเด้ กด R1 กด R1 ทำไมอ่ะ กด L2 เพื่อเตะ เอาขโมยรถก่อน ตำรวจมาแล้ว ไม่นะ มาถึงก็โอ๊ย ขับรถทับคนแล้วครับเรียบร้อย มึง control มันแบบว่า สุดจึ้ง ไปแล้ววะ แล้วก็จะสังเกตนะครับมันจะสังเกตว่ารถยนต์ผมก็มีเลือดเหมือนกันเดี๋ยวผมขยับให้นี่ รถมีเลือดแล้วเราก็มีเลือดด้วย รถเสียเลือดไม่เป็นไร เราอย่าเสียเลือดก็พอ เหมือนจะให้วิ่งไปตรงจุดสีฟ้าเป็น level up สักอย่างไปดูดิ คืออะไร ขึ้น ramp อุ้ย ขึ้น ramp ขึ้น ramp ผมขับแท็กซี่แล้วผมกลายเป็นคนขับแท็กซี่ตอนนี้ด้านบนของจอเนี่ยคุณจะสังเกตว่ามีรูปตำรวจขึ้นมาแล้วนะครับตำรวจอุ้ยเหี้ยชน ฟุตบาทอะระหว่างนี้ก็ต้องพยายามทำลายข้าวของไปด้วย ไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่มึงทำให้โลกร้อน กูจะชนพวกมึงให้หมดเลย เอ้ย ตายซะ โลกจะได้เย็น นั่นแน่เราต้องขึ้นไปเอาอะไรบนนั้นสักอย่างเอ้าเฮียใต้บันไดเลย มีสะพานครับมีเนิน เราจุกขึ้นเนินนี่ไง พ่อค้าตลาดมืดมอบ perk ให้เรา3อย่างอย่างแรก leader สิ่งที่เราทำจะมีทำให้เขาเรียกว่ามีผู้ติดตามมีคนชื่นชอบผลงานเราเรากลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านความรุนแรง2 carjacker เขาเรียกว่าขโมยรถเร็วขึ้นแล้วก็ออกจากรถเร็วขึ้นสุดท้าย Iron Monster ครับเพิ่มโล่ให้กับรถยนต์ของเรากูมัน Iron Monster ว่ะ จุดต่อไป เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนรถแล้วครับ ผมต้องเปลี่ยนรถแล้วรถผมจะระเบิด กดแล้วออกจากรถวะ รถจะพังแล้วไอ้เหี้ยควันขโมงเลยโอ้ยออกจากรถออกจากรถ เฉยไม่มีรถเลยโอ้ยตำรวจอย่าชนผม ขโมยรถหน่อยขอขโมยรถหน่อยขอขโมยรถตำรวจหน่อยไอ้เชี่ยแม่งวิ่งหนี ขโมยเงินขโมยเงินหาเงินหาเงิน กูไม่มีรถเลยเชี่ย ชิบหายแล้ววิ่งเตะคนอยู่อย่างนี้แหละ อ๋อมีแดชมีปืน กับระเบิดก่อนเลย เอารถมารถตำรวจ ไอ้เชี่ยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์มาจากไหนวะ เอารถมาให้กูโอเค โอเค วางกับระเบิดแม่งแล้วมา นี่ก็ ยาวๆครับ เอาเชี่ยโดนจ่อยางอ๋อไอ้แถบสีเหลืองนี่คือที่จ่อยางชิบหายแล้วครับ ไม่เป็นไรกูวางระเบิดล่อแม่ง โอ้มันคนบ้ากูมันซานต้าครั่งตายหาให้หมดหารถใหม่ก่อนไม่ไหวแล้ว โอ้ยหนอขอขึ้นรถหน่อยหนอ วางกับระเบิดแม่ง ขึ้นรถเร็ว โอ้ยเชี่ย โอ้ยเชี่ยแม่งชนโคตรเจ็บเลย มึงตามกูมาดิวางระเบิดให้มึงเหยียบ ไอ้พวกหาจิกไอ้พวกตำรวจ ตำรวจในชีวิตจริง กับตำรวจในเกม มึงเจอกู ขึ้นรถบรรทุกแม่ง โอ้ยขับยากขับเย็น เพิ่งผ่านไปแค่3 นาทีกูจะตายแล้วเนี่ยไม่อัปเกรดครับ โอ้ยเชี่ย เป็นเฮียอะไรกันโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถหมุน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  ไปจากที่นี่ โอ้ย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 รถระเบิดโอ้ หนีไปซานต้า มึงไม่มีรถให้กูขโมยเลยที่นี่โอ้ ซานต้าข้าง ขอขึ้นรถหน่อยขอขึ้นรถหน่อยไปจากที่นี่ เฮียวะเนี่ย ไอ้เหี้ย บังคับยากเลย นี่กูทำอะไรมาเนี่ยตำรวจตอนนี้5 ดาวแล้วครับโอ้ยยางแตกยางแตก Mayday Mayday ซานต้าคลั่งบุกเมืองช่วยด้วย ขอกำลังเสริมทั้งหมดมาที่นี่ตอนนี้ FBI ไล่ล่าเราแล้วนะครับ FBI ต้องการตัวครับ แต่ผมไม่มอบ ผมยังไม่มอบให้ วิ่งอัด barrier เข้าไปครับ จมน้ำจมน้ำรอตำรวจลงน้ำ ขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นสิครับ ไอ้เหี้ยกูเดินเข็นรถไปไหนเนี่ย วางกับระเบิดเหมือนเดิม สอยแม่งให้หมด อย่าบอกว่านี่ท่าเรือนะ มึงให้กูไปไหนเนี่ย ชิต นี่มันการขับรถไล่ล่าที่ดุเดือด วางระเบิดไปเรื่อยๆครับ บูทไส้กรอก ดิฟโชดิฟโชโอ้โหนี่มันรถ FBI นี่มาเชี่ย เจอแล้วครับตัวอัปเกรดอยู่นั่น มีอะไรดีๆให้กูบ้าง วิ่งเร็วขึ้นไม่อยากลงไปวิ่งแล้วตอนนี้มึงดูสภาพถนนด้วย heal character เอา heal สิรอแล้วอ้าวเลือดต่อยาวๆอย่างนี้ มีเลือดก็ต่อยาวๆไป ก็วางระเบิดไป คุณได้เล่นต่อ มันบูทไส้กรอกหรือเปล่า กลับไปเอารถกลับไปเอาเงิน ตืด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  มาครับ นี่บันเทิงอยู่นะเกมมันถอดสมองเล่นได้เลยครับ คุณแค่ต้อง หลีกเลี่ยงตำรวจให้ได้เยอะที่สุด เดี๋ยวรถพวกนี้มันก็ดักกูจังเลย ระเบิดเข้าไปไอ้พวกบ้า7 ดาวแล้ววะ7 ดาวแล้ววะ นัด7 ดาว Psychopath ครับอันนี้เพิ่ม damage ที่ทำได้ทั้งหมด อันนี้อะไรอะระเบิดไดนาไมต์ เอาแน่นอนกูไดนาไมต์เลย เยี่ยโยนอย่างนี้เลยเหรอ โยนไดนาไมต์ลงพื้นอย่างนี้เลยเหรอ shit เงินเยอะมากเงินเยอะมาก ต้องจัดแล้ว มีปืนด้วยยิงปืนด้วย วู้ฮู้ กูปาไดนาไมต์มั่วซั่วไอ้เชี่ยมอไซค์แม่ง ตอนนี้ เรียกนัดว่านัด7ดาว อัปเกรดครับ มีอะไรอีก Reinforced Bumper อัปเกรดรถนะครับทำให้ด้านหน้าของรถเรากระแทกโดยไม่เสียเลือด อันนี้ยิงเร็วขึ้นเล็งเร็วขึ้น ขโมยเร็วขึ้นดีกว่าครับ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนรถอีกรอบนึง ยิงแม่งยับยับเลย ขับไปหาอ้าเชี่ย ชิบหายแล้ว อย่าเข้ามา ขโมยรถเร็วขึ้นไหมเนี่ยแท็กซี่ ไปเร็ว นี่ผมปาระเบิดรัวๆสอยแม่งให้หมด ถ้าเหมือนกับระเบิดเหมือนจะดีกว่าว่ะกับระเบิดมันวางดักข้างหลังเลยอ่ะ อันนี้มันปาไดนาไมต์ไปข้างๆมันเล็งยาก นั่นอะไรอ่ะ มึงระเบิดให้หมด กูมันคนคลั่ง ซานต้าเถื่อนมาก เราอยู่รอดมา8 นาทีแล้วนะ อย่าหนีบ เฮ้ยเชี่ยทางตันนี่ว่ะ ชิด ดิฟ กูต้องขึ้นสะพานอย่าขวางกู ไอ้เหี้ยกูจะขึ้นสะพาน โอ้ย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 บ่ไหวบ่ไหวรถบ่ไหว เปลี่ยนรถ เปลี่ยนไปขับแท็กซี่ อัปเกรดครับ อัพยับยับ มีแว่น ดึงดูดผู้ติดตามอ่ะกูดึงดูดผู้ติดตามดิอยากรู้ว่าถ้ามี follower แล้วเขาจะช่วยเราหรือเปล่า โดดนะครับวู้ฮู้ แน่จริงก็ตามมาดิวะ เฮ้ยอยากได้รถคันนั้นน่ะ ตอนนี้ปืนเราถือเป็นปืนลูกซองนะครับเหี้ยรถระเบิด ชิบหายแล้ว ขอขโมยโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวเลือดเลือดเชี่ยปลาไดนาไมต์แล้วแม่งเลือดจะหมด ชิบหายแล้วทหารมาแล้วนี่หว่าลืมดูไม่นะ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ปาไดนาไมต์ไป เลือดจะหมดเลือดจะหมดเลือดจะหมด เลือดจะหมดลงน้ำ ได้ไป 10 ดาวเลยครับผมตาแรก ทุกอย่างที่เราทำเป็นแต้มหมดนะ เนี่ยไม่ว่าจะเป็น wanted level ก็คือดาวใช่ไหมรอดได้นานแค่ไหน เก็บเงินมาเท่าไหร่ทำ damage ไปเท่าไหร่ฆ่าคนไปเท่าไหร่ฆ่าตำรวจไปเท่าไหร่ ทุกอย่างเป็นแต้มหมด เดี๋ยวดูว่าเราได้เงินมาอัปเกรดไหมนี่ไงอะไรอ่ะได้เงินมาแล้วอ่ะซื้ออะไรได้บ้างอ่ะ <laughs> ของขวัญวันคริสต์มาสนี่ต้องบอกว่าอัปเกรดมันจะแยกกับ equipment equipment เนี่ยมันเป็นของซานต้าของส่วนตัวเฮ้ยนี่ดีอ่ะเอาไว้กลิ้งหลบ เอากลิ้งหลบโอ้แล้วกลิ้งหลบอัปเกรดได้ด้วยแต่ผมต้องการของขวัญซานต้าไม่งั้นเราจะเป็นซานต้าไม่ได้ถูกไหมตอนนี้เราใส่ของขวัญซานต้ามาแล้วนะครับรับรองว่าทีเด็ดกูมีของขวัญมาให้ว่ารอบเนี้ย คืออะไรอ่ะ ของขวัญมันโอ้ยเชี่ยระเบิด โหเป็นระเบิดแบบกดได้เลยครับระเบิดรีโมทอ่ะ แล้วเราก็ขับรถโรงเรียนดิรอบนี้ มาแล้วว่ะรถโรงเรียนมาก่อนเลยว่ะ มันเริ่มขึ้นแล้วอ่ะ กูมีของขวัญจะให้พวกมึงว่ะ <laughs> กูมีของขวัญจะให้พวกมึง วิ่งเร็วขึ้น โอ้เอานี้ ขับรถเร็วขึ้น มันเริ่มขึ้นแล้ว มันเริ่มขึ้นแล้วไอ้หนุ่ม โหแล้วการขับเขาเรียกอะไรอ่ะ วางกล่องนะครับมันแย่นะเพราะว่ามัน กดระเบิดได้แบบตามที่ต้องการเลยครับ แต่ว่าต้องอยู่ในฉากนะ คือต้องอยู่ในฉาก ถึงจะวางของขวัญได้นั่นแหละกดได้เลย เยโด ยับเยินกูบอกให้ ตุ้มตามครับตุ้มตามตุ้มตาม บอกเลยว่าวันคริสต์มาสปีนี้ จะต้องวิเศษกว่าครั้งไหนๆ กลิ้งครับ ซันต้ากลิ้งได้เราไปอัปเกรดมาแล้ว นี่คือท่ากลิ้งของซันต้า แล้วเราก็แจกของขวัญไปเรื่อยๆนะ ขึ้นแท็กซี่ขึ้นแท็กซี่ ที่ไหนเป็นแลนด์มาร์คเจ๋งๆมั่งวะ เราจะวิ่งอ้อม รถทุกคันเพื่อ วางกล่องของขวัญเยอะๆ โอ้ย่านนี้ตรงนี้รถเยอะมากครับ รถเยอะขนาดนี้ต้องระเบิด วู้ฮู้ คือแบบ วางระเบิดตรงจุดที่รถเยอะๆมันได้เงินไง จัดไปน้อง เชี่ยอะไรวะเนี่ย หุ้ยคันนี้ ทีเด็ด ขึ้นรถเร็ว เอาเจ้าหน้าที่ออกมาให้หมดครับ เราจะขับรถพยาบาลกัน กูมาทำอะไรแถวนี้วะเนี่ยนี่มันโกดังเหรอเนี่ย ซานต้าคลั่งมาแล้วโอ้โหโห นั่นอะไรวะเหลืองๆไปเอาดิ ด้วยความสงสัยใคร่รู้ ปืนครับ อูซี่เหรอ โอ้มีอูซี่มีอูซี่ ระเบิดเลยติ๋ม ขึ้นรถคันใหม่ เอาให้ยับเอาให้ยับ เชี่ยยางแตกแล้ว แถวนี้มีเงินมากมายให้เรา เฮ้ยนั่นพยาบาลนั่นพยาบาลไปเอาเร็วเติมเลือด สุดแจ๋ว เชี่ยยางแตกแล้วแตกอีก สบาย ก็วางระเบิดรถกงรถแก๊สอะไรตามทางไปเรื่อยๆ กิ้งงับงับ กูก็จะแจกให้มึง เฮ้ย อุ้ย ขึ้นไงวะ กูลงมาทำเหี้ยในน้ำเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วรถขับตามกูด้วย หาจิกพวกมึงนี่ ยิงหมาฆ่าเด็ก Iron Monster ไอ้ครั้งที่แล้วแบบเก็บอันนี้มาไม่เห็นมีอะไรเลย Increase pick up range อันนี้ไง เก็บเงินไกลขึ้น เก็บเงินไกลขึ้น ก็มาดิครับ ผมวางกล่องไว้พวกคุณแล้ว เชิญมารับกล่องกันได้ ตอนนี้ผ่านไป7 นาทีครับ อยากได้เลือดว่ะอยากได้ perk เลือดว่ะ มีเลือดป่ะนี่ไงฮิว ขอบคุณครับ เราต้องอยู่ได้นานกว่าเดิมครับตอนนี้ผมขึ้นมา7 ดาวอีกแล้วรถดับเพลิงระเบิดแม่งให้หมด นี่มันเละเทะมากทุกคน เลือดเลือดเลือด โอ้เลือดเต็มเลือดเต็มเลือดเต็มดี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  ลุยไปยาวๆเลยครับ งานนี้ อะไรอะไม้เบสบอล allow playing baseball without a ball สามารถเล่นเบสบอลได้โดยไม่ต้องมีลูกบอลสามารถตีกระสุนและรถที่เข้ามาใกล้ได้ด้วยหมายถึงหวดรถออกไปอะนะยังไงวะ เฮียยังไงวะ ออกจากรถเร็ว โอ้ยชิต กิ้งกิ้งกิ้ง เนี่ยมาเป็นบอล ขอรถหน่อยได้เปล่า เฮียจะตายเนี่ยทำมันเล่นไป ต้องการรถด่วนๆเดี๋ยวนี้ กูระเบิดหลังตัวเองทำไมเนี่ย เชี่ยจะตายจะตายจะตาย รีบไปที่ถนนเร็ว ยิงหมาฆ่าเด็ก ถนนอยู่ไหนวะ ว้าเหี้ยหาถนนไม่เจอ จะขโมยรถ รอบนี้ได้9 ดาวครับซานต้าข้าง achievement ปลดล็อกมากมาย นี่ไงเราได้ทำลายบูธไส้กรอกด้วยแล้วก็ฆ่าเด็กฆ่าคนฆ่า baby มันนับให้แล้วใช่ไหมนี่มี missile ด้วยอยากได้ซานต้า super strike 8,001เราอัปเกรดระเบิดซานต้าได้ด้วยนะแรงขึ้นนะเมื่อกี้กูก็จะตายนะอันนี้คือซื้อของติดตัวไปเลยตั้งแต่แรกว่าไม่เป็นไรเราซื้อ shotgun ซื้อถุง แต่มันอยู่ที่เราจะใส่อะไรนะถุงนี้เป็น melee แบบตีระยะประชิดสนุกไหมทุกคนพวกแกสนุกไหมไม่รู้แต่พี่สนุกมากรอบสุดท้ายเธอทำฝันให้เป็นจริงรอบนี้เราเริ่มมาด้วยถุงนะครับถุงซันต้าเด็กดีเท่านั้นถึงจะได้รับมันเดี๋ยวลองดูมีเด็กดีแถวนี้ป่ะโอ้โหคุณเป็นเด็กดีหรือเปล่านี่ไง คุณเป็นเด็กดีหรือเปล่านะ เราปรับ auto shoot แม่งเลยดีกว่า Auto จะได้ไม่ต้องมานั่งยิงเอง โอเค รอบนี้มันยิงให้รัวๆ ไปเลยแม็กนัม เริ่มมาก็เอาแล้วอะ ควรหารถที่แข็งแกร่งเลยครับ ก็คือรถบรรทุกโอ้โห ถามว่าแข็งไหมก็ไม่ได้แข็งมากว่ะ เปลี่ยนรถดีกว่า คันนี้น่าจะดี ลุงมีของขวัญมาให้นะโฮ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  นั่นอะไรวะเนี่ย สนใจอะไรอ่ะนั่นกองอะไรอ่ะ ทำอะไรกันนะ ทุกคนทำอะไรกันอ่ะ วู้ฮู้ ขึ้นรถ แล้วมึงจะยิงรถทำไมเนี่ยเหี้ยรถแม่งพังหมดแล้ว พอมันยิงออโต้อ่ะแม่งก็ยิงรถทุกคันเลยเฮีย ไป กูยังไม่ทันขึ้นก็จะพังอะเนี่ย พ่อค้านี่อะไรอ่ะ เลือดยิ่งเลือดเยอะยิ่งมีโอกาสจะทำ splash damage ทำมา ลองดู ยืมรถหน่อยเพ่ โอ้โหโหโห โอ้โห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  วันนี้วันคริสต์มาสแล้วเด็กๆเชี่ย รถแม่งไหลลงมาโคตรแรง ลุงทำกระเป๋าคริสต์มาสตกตรงนี้นะ วู้ฮู้ แม่งดักยางเอายางมาดักอีกแล้ว ยางแตกอีกแล้ว What? เปลี่ยนรถกันเถอะ
Funny guy. You're a real funny guy.
วู้ฮู้ ก็พยายามครับ พยายามจะขึ้นสะพานแล้วก็ลืมขึ้น โอ้โห อะไรวะเนี่ย Nitro Engine upgrade your current car only เพิ่มเกราะให้รถ เพิ่มเกราะให้รถยนต์กระแทกแรงขึ้น เปลี่ยนรถโอ้โหเฮีย ขึ้นรถทัวร์กันเถอะพวกเรา นี่อะไรวะเนี่ย รถขนส้น <laughs> รถระเบิด กิ้งไปเลย ไอ้ skill กิ้งนี่มันดีนะเว้ย เละเทะหมดเลยเฮีย รถดับเพลิงรถดับเพลิง กูยังไม่ทันไปไหนเลยเฮียรถเลือดหมดแล้ว หลบได้ครับ โดดไปเลย วู้ฮู้ การขับรถไล่ล่า บ้าระห่ำ อยากได้รถใหม่อ่ะ Happy Birthday เชี่ย รถจะพังอีกแล้ว เอา follower มาดิ โอ้ย อุ้ย วางระเบิดด้วยครับดักว้าโดนเคาน์เตอร์ยิงโอ้โหตายเร็วครั้งที่แล้วอีกคือด้วยความที่มันเป็นแบบเรียกอะไรระเบิดซานต้ามันแรงครับเราใช้ถี่ๆแล้วมันแบบว่าโดนตัวเองซะส่วนใหญ่โอ้แล้วการจะฆ่านี่คือต้องฆ่าให้ได้ในตาเดียวด้วยนะถึงจะปลดล็อกตัวละครน่ะต้องฆ่าใน run เดียวให้ได้ครับถึงจะปลดล็อกพวกนี้ได้อ่ะก็ถือว่าเป็นการแนะนำเกม Maniac คนคลั่งมันจะบอกด้วยว่าสูงสุดทำดาวไว้กี่ดาวเราเคยทำซันต้าไว้10 ดาวนะครับเกมโคตรจริงมันสนุกแล้วมันถูกด้วยมัน100 เดียวราคา100 เดียวเกมเนี้ยใครสนใจก็ไปซื้อใน Steam ได้เลยใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับเดี๋ยวคราวหน้าพี่นัทจะพยายามปลดล็อกตัวละครใหม่ๆมาให้ดูแล้วกันเผื่อว่าอยากจะดูกันต้องฆ่าเด็กเท่านั้นน่ะ35 คนต้องไปวิ่งหาเด็กไอเด็กชุดแดงโดนกูแน่รอบหน้าโอ้โห เดี๋ยวจะเอาของขวัญไปมอบให้ถึงที่เลยวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ โอ้โห